ไม่เอาแล้วโอเครับไปครับ ไม่ใช่แหวนครับ แหวนไม่ใหญ่ขนาดนั้น
ทันทัน ไหน ลูกคนใหม่หน้าตาเป็นยังไง อ้าวหนูก็หิ้วเหมือนแม่ดิ
ใช่
ฮะ หนูก็หิ้วเหมือนแม่ดิ สวยมาก
เรียกว่า
หนูก็หิ้วเหมือนแม่พี่พีเลยดิ
ใช่แต่ของเขาเป็นสีทอง
ว้าว สวยมาก
เก็บ เก็บ
ไม่เก็บละ
เอ้า ถือกลับบ้านเลย
รีบกลับบ้านเหรอ
เอามาให้ดูเฉย
โอ้ย เขารีบเก็บใหญ่ใหญ่โต
ๆอ้าว เก็บไง
เป็นเพราะเขินเหรอหรืออะไร
เขาให้เราอยู่กันสองคนแหละ ที่ร้าน
เราต้องรีบกลับบ้านใช่ไหม
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน ลูกมัน
ฮะ
ลูกมัน
ลูกมันห่อหนังสือพิมพ์อีกแล้วเหรอ
นี่ ใช่แล้วแบบของขวัญทุกปีจะห่อหนังสือพิมพ์ให้เพราะว่า ไม่มีกระดาษจะได้ไม่ต้องใช้กระดาษห่อของขวัญ
ลูกมัน
หมดแล้ว ไปแกะที่บ้านไหม
ทำไมอ่ะ เปย์เก่งมีคนบอก หนูฉีกได้ไหมหนังสือพิมพ์อ่ะ เรา
เอาแบบห่อหนังสือพิมพ์
พี่พีเก่งนะ ทำไมรู้ป่ะขอบคุณค่ะพี่พีเก่งนะ หาหนังสือพิมพ์ได้ไงอะ เดี๋ยวนี้หนังสือพิมพ์คนไม่ค่อยมีแล้วนะ
พอพอแล้ว ไป
ทำไมอ่ะ
เซนเซอร์ไง
ทำไมเราต้องมีภาคต่อไปอ่ะหรืออะไรอะ ฮะ เราต้องมีภาคต่อไปหรือว่าอะไร อะไรอ่ะ
มีการด้วย
นาฬิกา นาฬิกา
พอจบ แล้วก็
ถามจริง
จริง
นาฬิกาอีกแล้ว นาฬิกาอีกแล้ว เดี๋ยวเราไปอยากไปอย่างเดียวเลยพี่หมีจะไปกลับบ้านอย่างเดียวเลย
ไปกลับ
น่ารักอ่ะ
ใช่
อันนี้ไม่ได้ไปไหนแล้วดินะ
มาเก็บเก็บเก็บ
พี่รีบพี่ให้ไหลแล้วพี่ก็รีบปิดแล้วพี่ก็จะรีบไปอ่ะ
ไม่เราให้ไลฟ์ตอนตัดเค้ก ด้วยกันจบแล้ววันนี้ จบ Happy Birthday แล้ว มีความสุขมากๆนะหนู